พิซซ่าถ้าแบบสมัยโบราณเลยครับ มันคืออาหารของคนยากไร้
อ๋อ
พิซซ่าที่เราคุ้นชินกันเลาะหน้าขอบทิ้งที่นี่คือใครไม่กินขอบ
ทิ้งขอบ
อร่อยมาก
เราไม่อยากเป็นร้าน commercial เราอยากมีความเป็นแบบ friendly มีความเป็นเพื่อนบ้านหน่อยที่เราสามารถกินได้บ่อยๆ
อือฮึ
กินได้เรื่อยๆ
นี่เป็นร้านพิซซ่าที่ฉันอยากมากินนานมาก เป็นพิซซ่าสไตล์นาโปลี เธอเคยกินนาโปลีไหม
เคยฉันเคยกินแล้วฉันบอกเลยว่าอันนี้ไม่ได้ขิงนะแต่เคยกินร้านนี้แล้วเมื่อปีที่แล้วใช่
เออ อ๋อเหรอ เอาจริงๆนะช่วงเนี้ยกินแต่พิซซ่าสไตล์นี้
อืม
เออเธอเคยกินพิซซ่าสไตล์ไหนมามั่งอืม
ต้องบอกว่าอ่ะยุคที่เราเริ่มต้นเราก็จะรู้จักกับพิซซ่าแบรนด์ chain ใหญ่ๆบ้านเขียวบ้านแดง feel นั้นแต่
อ่า บันแดงอ่ะ โตมากับสิ่งนั้น
เออแต่พักหลังมาเนี้ยเหมือนพิซซ่าไซเนี่ยฮิตมากใน
อืม ใช่
ในบ้านเราเป็นแบบนโปลีนะ
ใช่แล้วเราอ่ะไม่อยากมาคุยกันสองคนเดี๋ยวเราขอเชิญแขกรับเชิญเข้ามาเลยดีกว่าอันนี้คือว่าคุณยูเป็น
อืม
director ของร้านเคนนี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
วันนี้
เลือกทั้งทีบอกเลยว่าจะมาเลือกร้านแบบแถวหลังไม่ได้
อ่า ใช
นี่คือ่แถวหน้าของนาโปลีที่ฉันกินเป็นร้านแรก
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองสามปีเนาะพิซซ่าสไตล์นาโปลีมันยังไม่ได้เยอะมากแบบขนาดเนี้ยร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงคุณยูแบบเริ่มต้นเคนนี่มาได้กี่ปีแล้วคะ
ๆอืม
ก็จริงๆที่เรานั่งอยู่เนี่ยครับคือสาขาอารีเนาะเป็นสาขาแรกเปิดมาเมื่อ
อืม
April สองปีที่แล้วสองพันยี่สิบสามใช
แต่กิ๊กรู้สึกว่ามันนานกว่านั้นนะในความรู้สึกกิ๊กอะเออ
่ ใช่ผมผมรู้สึกว่าที่เรามองว่านานนะเพราะว่าเหมือนแบรนด์อ่ะมันน่าจะเข้าไปอยู่ติดหูติดใจ คนได้เร็วมันก็เลยความรู้สึกเราเหมือนนาน
อืมอืม
มากๆใช่
ตอนแรกคุณยูมองไว้ว่าภาพจำที่จะทำให้คนจำเคนนี่ได้อะวางไว้นานแค่ไหนครับ
ก่อนที่เราจะเปิดด้วยซ้ำ
อืม
ด้วยความที่เรามาเปิดสาขาแรกที่อารีอะครับเราจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าอารีอะเป็นชุมชนที่แข็งแรงมากๆอะร้านอาหารที่เรามาเปิดที่อารีครับเราไม่อยากเป็นร้าน commercial
อืม
เออเราอยากให้มีความเป็นแบบ friendly เป็นมีความเป็นเพื่อนบ้านหน่อยอะไรเงี้ยดังนั้นไอ้พวกคอนเซปต์ร้านหรือคอนเซปต์อาหารนะครับมันก็จะกลายเป็นคอนเซปต์ที่เราเรียกว่าเป็น neighborhood restaurant
อืม
อืม
ใช่ก็คือเป็นร้านที่เราเสิร์ฟอาหารแบบ comfort food
อือฮึ
ที่เราสามารถกินได้บ่อยๆกินได้เรื่อยๆ
แล้วณวันแรกที่จะเป็นเคนนี่อะมองว่าเป็นพิซซ่าเลยไหม
ต้องบอกว่าเราไม่ได้ plan ว่าจะเปิดร้านพิซซ่าแต่ Product Hero ของเราคือพิซซ่า
จริงปะเนี่ย
จริง
ไม่ได้แผนว่าจะเปิดเป็นร้านพิซซ่าเหรอ
อ๋อ
ใช่สังเกตโลโก้เราไม่มีเขียนพิซซ่าเลย
อ่
อ๋อ
สมมุติลองหลับตาเนาะจินตนาการย้อนกลับไปว่าเรายังไม่รู้จักเคนนี่เลยเราเห็นโลโก้เรานึกถึงอะไร
า เป็น feel แบบ American diner feel นั้นไหม
ใช่
อืม
ใช่ดังนั้นผมไม่อยากให้ branding อะครับมันมีอีโก้มาครอบว่า this is ร้านพิซซ่า
อ่าเพราะว่าภาพจำอะสมมตินะถ้าไม่นับแบรนด์
อ่า
chain อะร้านพิซซ่าที่จะต้องแบบอ่ะนาโปลีอะผ้าลายสก๊อตสีแดง
ครับ ใช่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 
เพลงก็จะแบบ
เพลงก็จะแบบอืมบรรเลงหน่อย
ตึง ตึงตึงตึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าที่เนี่ยมัน
อืม <laughs> ใช่ใช่
feel มันคนละแบบ
โหคนละแบบเลย บางทีเรามีเพลงแบบ pop indie alternative rock อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม
เออ
ร้านมันดูวัยรุ่นมากเลยเนาะ
ใช
จริง
ใช่คือแบบ
่มีความแบบ American vibe หน่อย
อือฮึแล้วทุกวันนี้ลูกค้าที่เข้ามาเป็นประมาณไหนวัยรุ่นอย่างเดียวเลยไหมคะ
อืม
ไม่เลยลูกค้าผมอ่ะด้วยความที่เราวางคอนเซปต์เป็น neighborhood restaurant อะครับเรามีตั้งแต่แบบเด็กเด็กแบบเด็กนักเรียนอ่ะบางทีแถวนี้มันมีโรงเรียนเนาะเลิกเรียนมาก็มาปาร์ตี้พิซซ่ากัน
อือฮึ
เหรอ
อือฮึ
สูงไปจนถึงมีผู้ใหญ่ที่อยู่ในย่านอารีแถวเนี้ยครับอายุน่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบอะครับเหมือนทุกเดือนเขาก็จะแบบเหมือนนัดเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลมานั่ง
ค่ะ
hang out กันตอนกลางวัน
นะ คุณคุณอาอายุเจ็ดสิบ
<laughs>
เออ
มา hang out ที่ร้านพิซซ่า
ใช่ ใช่แล้วผม
คืออย่างนี้นะภาพจำของกิ๊กอะคนวัยเนี้ยเขาก็จะกินแบบ feel สุกี้
อ่าใช
ถูกต้อง
feel ย่อยง่ายแ
่
ถูกต้อง
สดงว่ามันต้องมีอะไรซ่อนอยู่ในพิซซ่าคุณอยู่แน่เลย
ใช่จริงๆผมว่าพิซซ่าเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยอาหารอะไรที่เป็น comfort อะคนชอบหมดถ้าเราจะไปพิซซ่ากันวันเนี้ยสองคนยากไหมยากเหมือนกันนะ
ยากกินไม่หมด
ยากเนาะ
ที่เราไม่ตัดสินใจไปอะหนึ่งคือกินไม่หมดสอง
ใช่
อืม
มัน heavy จังเลยสามเราคนไทยเราไม่สั่งพิซซ่าถาดเดียวมาแชร์กันสองคนแล้ว
อืม
อ่ะ
อืม
เช็คบิลกลับถูกไหม
ใช่
เราต้องมีอีจ็อบอีแจ๊บอะไรก็ไม่รู้
อ่า
ต้อง
เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ใช่
ต้อง
ใช่ไหมเออดังนั้น
อืม
pain point ของคนส่วนใหญ่ครับคือหนึ่งคือใหญ่สองคือย่อยยากผมก็เลยย่อไซส์มันลงมาเหลือแบบสิบนิ้วกินคนเดียวก็อิ่มไม่อิ่มสั่งอย่างอื่นไปเป็น on the side ได้สามารถดื่มเครื่องดื่มต่อได้สักสองสามแก้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
หรือไปสองคนได้พิซซ่าถาดเดียวแล้วสั่งของกินเล่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมาแชร์กันได้
อืม คือโดยปกติแล้วถ้าเป็นพิซซ่าอย่างที่เราคุ้นชินกันอะมันจะไซส์ประมาณกี่นิ้วอะคุณยู
โอ้ถ้านาโปลีแบบดั้งเดิมอ่ะก็สิบสองขึ้นไป
สิบสองนิ้ว
ส่วนใหญ่ประมาณสิบสอง
ถ้าวัฒนธรรมเขาอะเขาจะกินหนึ่งคนหนึ่งถาด
ครับ หนึ่งคนหนึ่งถาด
ไม่ได้มีเหมือนบ้านเรา
เท่านั้น
half half กินคนละครึ่งมึง
ไม่มี
เออ
ครึ่งหนึ่งกูครึ่งหนึ่ง
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
อืม
มึงกินหน้ากูกินแป้ง <laughs> ไม่
ไม่แล้วคนแล้วคนไทยอ่ะตลกคืออะไรวะสมมติเราไปกันสองคนแล้วเราสั่งคนละถาดอ่ะเราสั่งพิซซ่าหน้าเดียวกันไม่ได้นะ
อืม
ใช่ถูกต้อง
อ่า
ตีกัน
อืม
เอ้าทำไมอ่ะก็อยากกินอันนี้อ่ะคนเดียว
<laughs>
เออ
อ่ะ
เออเออเออ
<laughs> ไม่ได้
เออก็จริงนะ
นี่นี่คือนี่คือคนไทยดังนั้นผมก็เลยแก้ที่
อ่า
pain point ของคนส่วนใหญ่ที่เป็นลูกค้าเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับมันเลยไปตรงจิตตรงใจคนที่เขาต้องการอยู่แล้วด้วยซ้ำ
เปิ้ลอะอยากรู้เรื่องพิซซ่าสไตล์นาโปลีอะมันคืออะไรถ้าขยายความให้คนทางบ้านเข้าใจได้ไหม
โอเคต้องบอกงี้ว่าพิซซ่าครับมันมันมันมีมาตั้งแต่โบราณแหละมันเป็นภาษาที่มันกลายมาจากภาษาอิตาลีจริงๆภาษาอิตาลีจริงๆเขาเรียกว่าพินซ่าพินต้าอะไรประมาณเนี้ยผมจำไม่ได้ละผมขอโทษทีแต่ว่ามันแปลว่าขนมปัง
เหรอ อืม อืม
งั้นมันก็เลยเหมือนพูดผิดพูดไปมามันก็เลยกลายเป็นพิซซ่า
ใช่
คราวเนี้ยพิซซ่าถ้าแบบสมัยโบราณเลยครับดั้งเดิมเลยเนี่ยมันคืออาหารของคนยากไร้
อืม
อ๋อ
ใช่
อันอันนี้เพิ่งรู้
ผมว่ายุโรปเหมือนกันหมดเหมือน brioche เรารู้จักเนาะ brioche คือขนมปังฝรั่งเศสใช่ไหมชนิดหนึ่งที่มีไข่มีนมเยอะ
ค่ะ
brioche ใครจะกินได้ชนชั้นสูงเท่านั้น
อาติด
อ่า
ใช่ไหม
glam brioche คือติด
ถูกต้องไหม
glam หน่อยเนยเยอะ
ใช่ชนชั้นล่างกินอะไรบาเก็ต
อ่า
อ่า แค่แป้งกับน้ำ
ถูก
โอ้มาแล้ว
โอ้อะไรอะไรโอ้โห
โอ้โฮ
แย่งซีนมาก
โอเค
<laughs> เออขอบอะอยากกินขอบมากเลยอะ
เฮ้ยคุณ คุณยู คุณยูกิ๊กพูดเลยนะ
อ่า
ขอบแป้งอะ นี่คือรถ Off road
เออใหญ่มาก
ยกสูงแบบโอ้โฮ
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้ น่ากินมากค่ะ
ถึงพูดถึงไงแล้วนะโอเค
ขอโทษที แย่งซีน
ได้
<laughs> แย่งกันกินแป้งบาเก็ต
พิพิ อ่าใช่อิตาลีเหมือนกันอิตาลีก็คือคนชนชั้นล่างอะครับคือทานพิซซ่าจริงๆทั่วอิตาลีเลยเนาะก็ทานพิซซ่ากันมาจนวันหนึ่งอะครับมันเริ่มเป็นเรียกว่าเป็นเริ่มเป็นพิซซ่ายุคใหม่ละกัน
อ่าอืม อืม
อืม
ก็คือเหมือน Queen Margherita ครับน่าผมเจ้าจำไม่ผิดนะช่วงแบบปีหนึ่งแปดแปดเก้าอะไรเงี้ยช่วงแบบสวัสดเอ่อ century ที่แบบมันกำลังจะเปลี่ยนถ่ายไปสิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยก็คือ Queen เนี่ยไปที่เนเปิล
อื
แล้วพอด้วยความที่ Queen ไป
ม Naples คือ คือเมือง
ที่นาโปลีเสร็จแล้วเราก็เบื่ออาหารที่เขาจัดเตรียมไว้ให้อ่ะ
อา เป็นฟีลว่าแบบกินหรูอยู่สบายมานา
อยาก อ่าอยากกินอาหารเมืองอะไรอย่างงี้
น อยากลิ้มรสชาติแบบว่า แบบเหมือนคนพื้นที่กิน
ถูกต้องถูกต้องเขาก็เลยเหมือนคนที่นู่นนะครับเขาก็เลยทำพิซซ่าถวายที่อิตาลีมีอะไรดีอ่ะมีแป้งที่ดีใช่ไหม
อืม อืม
มีมะเขือเทศที่ดีมี basil ที่ปลูกตาม
อืม
<laughs> ระเบียงที่ดีมีน้ำมันมะกอกที่ดีเขาก็เลยโยนทุกอย่างอะครับใส่ลงไปเราก็เลยตั้งชื่อพิซซ่ามาการิต้าครับถวายพระนาง
อา อา
นี่คือจุดกำเนิด
นั่นคือจุดกำเนิดของพิซซ่าสไตล์นาโปลี
ก็คือเป็นชื่อของพระราชินีเหรอ
ใช่
Margherita คือชื่อพระ
ควีนมาการิต้าใช่
อ๋อ
ถ้าเป็นนาโปลีสไตล์แบบ original เลยอะมันต้องยังไงบ้างนะคะ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นนาโปลีสมัยใหม่มากๆแล้ว
อือฮึ
เราเรียกว่า contemporary ด้วยซ้ำถ้าเราอยากจะเป็นนาโปลีแบบแท้ๆดั้งเดิมอะครับเราจะต้องตาม regulation ของเขาของที่อิตาลีเนาะอืมแล้วก็ต้องเหมือนไปขอเหมือนขอ license อะครับเรา
อืม
อืม
ไม่สามารถบอกว่านี่คือแบบเป็นนาโปลีพิซซ่าได้
เหมือนกิ๊กเคยอ่านมาว่า
ยาก
นาโปลีแท้ ๆ มันจะมีสมาคม สมาพันธ์
ใช่ใช่อย่างนั้นเลยครับอย่างนั้นเลย
อืม คือต้องมีกฎหมายรองรับว่าต้องทำแบบนี้
แล้วก็ แล้วก็นาโปลีพิซซ่าขึ้นยูเนสโกด้วย
หมายถึงยังไงคะคุณยู
เป็นมรดกโลก
โอ้โฮ
ที่แบบไม่สามารถแบบไปแตะได้ไปอะไรจัดการกับมันได้
อืม
นี่ที่คุณยูพูด
อืม
ก็คือ Margherita มี
อ่าใช่
มีแค่อะไรบ้างนะคะ
ก็หลักๆก็จะมีแป้งเนาะแป้งพิซซ่าแน่ๆนะครับมีมะเขือเทศซึ่งเป็นเองเป็นมะเขือเทศสดอันนี้ที่ผมใช้คือซานมาซาโนมันจะไม่เหมือนมะเขือเทศไทยหรือมะเขือเทศพันธุ์อื่นซานมาซาโนเนี่ยก็จะมีที่อิตาลีอย่างเดียวแล้วก็รสชาติอะครับมันจะค่อนข้างเปรี้ยวสดชื่นแล้วก็อมหวาน
อือฮึ
งั้นทานแล้วจะรู้สึกไม่เลี่ยนแล้วก็จะมีตัวชีสสดที่เป็น fior di latte เนาะ Italian basil แล้วก็ olive oil
อืม
แต่ด้วยความที่เราบอกว่าเราไม่ใช่ดั้งเดิมเราก็จะมีแบบพวกพาเมซงพาเมซานโรยด้านบน อืมให้ถูกจริต
อืม
อืมเปิ้ลอยากไปเจาะเรื่องแป้งเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ
ได้เลย
ร้านร้านคุณอยู่อะความพิเศษของแป้งที่นี่คือยังไงมั่ง
ผมว่าที่ทุกคนนะพิมีความพิเศษเหมือนกันหมด
อือฮึ
เนาะแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีเหมือนลายเซ็นไม่เหมือนกัน
ขออนุญาตพูดแทนในฐานะ คนกินได้ไหม
ได้ครับ
ก่อนที่เจ้าของร้านจะพูด
อืม
ฉันว่าของคุณยูนะ
ยินดี
ของที่ร้านเคนนี่นะ ความพิเศษคือความ airy ของแป้งของของแบบข้างใน
อือหือ
คือมันเป็นโพรงกินเข้าไปแล้วมันไม่หนัก มันกินแล้วมันได้เรื่อยๆอ่ะ มัน chewy และตรงกลางมันก็ยังนุ่มๆอยู่
อื้อหือ
ใช่
รู้สึกแบบที่ฉันพูดไหม
จังหวะขอบอ่ะอื้อหือใครไม่กินขอบขอ ขอบอร่อยมาก
เฮ้ย
<laughs> ใช่
อืม
พิซซ่าที่เราคุ้นชินกัน
อืม
อืม
เลาะหน้ากินแต่หน้า
ใช่ทิ้งขอบ
ขอบทิ้ง ที่นี่คือใครไม่กินขอ
ใช่
อืมขอเออ
อืม
อืม
ของอร่อยอยู่ตรงนี้
<laughs> เหมือนเราทานขนมปังดีๆหนึ่งขนมปังอ่ะผมว่า
อืม อือฮึ
อืม
ความรู้สึกเดียวกัน เหมือนเรากิน sourdough อะไรเงี้ยนึกออกไหม
คุณทีนี้
แบบโอ้โหทิ้ง sourdough นี่โกรธเลยอะไรเงี้ย
จริง
ใช่
เหมือนกัน
ให้คุณยูอธิบายแบบที่เจ้าของร้านแล้วกันว่าความพิเศษของมันคืออะไร
จริงๆอ่ะผมอ่ะดีไซน์ทุกอย่างมาจากปลายทางในฐานะ end user เมื่อกี้แบบบอกพี่เปิ้ลไปคร่าวๆว่าวิธีคิดของผมนะครับ คิดแบบ outside in คิดว่าลูกค้าต้องการอะไร
อืม อ๋อ
คิดว่า end product เราอยากให้เป็นแบบไหน
โอ้ thank you
ไม่ได้คิดว่าเราอยากจะทำอะไรให้ลูกค้า เออดังนั้นผมว่าเนี้ยมันก็ก็เลยอาจจะทำให้เนี่ยเห็นโพแมสผมสวยมาก
อืม
เนี่ย
เลยอ่ะอืมเป็นใย
ขออนุญาตนะ เนี่ย เธอดูโพรงที่ฉันบอก
ใช่โพรงใหญ่มากอ่ะ
แล้วก็เป็นใยที่แข็ง
เห็นปะ
ใช
แรงเห็นไหมค่รับ เป็นเหมือนเหมือนใยแมงมุม
การที่จะออกมาเป็นโพรงแบบเนี้ย มันมีจังหวะและเวลาของมันถูกไหมคะ
ถูกต้อง ต้องบอกว่าผมและเชฟอะวันแรกที่ทำอะครับ เราคิดว่าพอพอบอกว่าเป็นพิซซ่าเนี่ย คิดว่าง่ายไหมตอนแรก
ง่าย
ง่าย โคตรง่ายเลย แป้งแบะแบะแบนแบนแบนเอาโยนเข้าเตาดึงออกมาก็พิซซ่าแล้ว
อืม
ใส่ท็อปปิ้งอะไรก็ได้ก็เป็นพิซซ่า
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าเริ่มทำเพราะว่ามันง่าย แล้วก็คิดว่าน่าจะเฮ้ยแป้งกำไรดีนี่ครับ ใช่ไหม
อืม
เราถูกสอนมา
อืม
carb กำไรดี โปรตีนกำไรน้อย
อือฮึ
อืม อ่าใช่
เออๆ
แล้วพิซซ่ามันจะมีโปรตีนอะไรเยอะอะไม่มีหรอกเออ
อืม
อืม
ใช่ไหมมีมีแค่ชีสผักเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คิดว่าง่ายนวดอยู่เขาเรียกอะไรนะลงรถกับน้องเชฟสองคนเนี่ยที่เริ่มกันมา นวดไปได้สองวันวันละสองโลเลิก <laughs> เกือบ give up เออมันยากยากมากๆเลยเหมือนกันอืม
อืม
อืม แล้วมันจริงไหมคะว่าไม่มีโปรตีน
จริงๆแป้งส่วนใหญ่ครับ เรามันมันมีโปรตีนอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเราจริงๆอ่ะเราจะรู้จักโปรตีนในแป้งหนึ่งตัวครับ ที่ชื่อว่ากลูเตน ซึ่งหลังๆบางคนก็จะแพ้อะไรเงี้ยดังนั้นไอ้พวกแป้งพวกเนี้ยโปรตีนกลูเตนอ่ะค่อนข้างสูง ดังนั้นห้ามทานเด็ดขาด
อ
นะสำหรับคืนแพ้นะ
ม อืม
แล้วก็พอดีไซน์อย่างที่บอกครับ ดีไซน์ผมอะตอนแรกผมรู้สึกว่าหนึ่งมันต้องย่อยง่าย ย่อยง่ายมันก็เราต้องมานั่งดูเรื่องการหมักแล้วเนาะเออเราก็ต้องจดบันทึกเรื่องอุณหภูมิ เวลาความชื้น เพราะว่ามีผลหมดเลย จดเป็นแบบเหมือนวิทยาศาสตร์อะ experiment ชั่งตวง จับเวลาวัดความชื้นอะไรเงี้ยตลอดเวลา แล้วก็ค่อยๆ ปรับแก้มา ซึ่งใช้เวลาน่าจะเกือบครึ่งปีอะ
โอ้กว่าจะได้เป็น
กว่ากว่าจะ กว่าจะลงตัวใช่
อืม
ผมจำได้พิซซ่าชิ้นแรกที่ผมทำกับน้องสองคนอะภูมิใจมากเลยอะแบบโคตรดีเลย วันนี้ย้อนกลับไปดูอะอุ้ยเขินนี่เอง
อืม
ตอนนั้นคือแบบโหถ่ายอวดคนใน Instagram อะไรเงี้ยโอ้โหแบบเนี่ยพิซซ่าชิ้นแรกของฉันอะไรเงี้ย
พาวเลย
เออโคตร proud เลย
feel แบบอืมเหมือน
วันเนี้ยไปมองย้อนอะทำไมกระจอกจังวะ
<laughs>
อื
เออเออแล้วก็เ
ม
เออ
หมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันเหมือนพี่ยูเล่าให้ฟังด้วยว่าด้วยความที่เราไม่รู้นึกว่าแบบแค่หมักแล้วขายได้เลยมีจังหวะต้องปิดร้าน
ใช่ ใช่ณช่วงที่เราเริ่มคือต้องบอกว่าเรามือใหม่ในวงการพิซซ่ามากๆเราถลำตัวเข้ามาในตอนที่เรา แค่เราคิดสั้นมากว่าเราคิดว่าหนึ่งคือมันมันง่ายแต่พอถลำมาเรียบร้อยแล้วคือง่ายๆซื้อไอ้เตาข้างหลังเนี่ยเตาสีเหลืองที่เราเห็นในครัวจาก
อือฮึ
อืม
อิตาลีสั่งมาเลยรวมค่าชิปปิ้งด้วยสี่แสนวะ
โอ้โฮ
ฮะ เตาอะเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าพอถลำเข้ามาแล้วอะ give up ไม่ได้แล้ว
อือ ๆ ๆ
<laughs> อายเขาอะนะ
ฮะ
เออมันก็เลยแบบเหมือนต้องเดินเดินหน้าต่ออะไรเงี้ยครับอืม
อืมเปิ้ลอยากให้คุณยูเล่าไอ้ตอนที่เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันใช่ไหม มันจะมี part ที่บอกว่าใช้อะไรนะ แป้ง แป้งอะไรหมักกี่วันอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ ก็คือที่ผมบอกอะคืออยากให้ย่อยง่ายสองคือพอออกจากเตาปุ๊บอะครับอยากให้แบบมันมีความแบบกรอบบางๆเนี่ยถ้าเราถ้า
อืม
อุ้ย
เราได้ยินเสียงเนาะ
อือฮึ
เอออยากให้มีความกรอบบางๆแต่ข้างในต้องนุ่ม hydration ต้องเยอะทานแล้วไม่หนักท้องก็เลยคิดว่าจริงผมลอง starter หลายตัวมากๆเลยถ้าคนทำขนมปังจะรู้จักอยู่แล้วเนาะ starter แต่ละอย่างมันก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันระยะเวลาความชื้นอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าเอาเข้าใจง่ายๆผมใช้ starter เอ่อตัวหนึ่งที่ที่ฝั่งของฝั่งอิตาลีที่เขาเรียกว่า biga
อืม
อืมแล้วก็ starter นั้นนะครับใช้เวลาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงพอได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะมีเข้าไปถ่าย insert เหมือนกันตอนเราตี dough พอหลังหลังเอา biga หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มาตี dough เนี่ยก็จะต้องเอาไป cold ferment ในตู้เย็นอีกอย่างน้อยสิบสองชั่วโมง
เดี๋ยวนะ
อืม
ที่กิ๊กเคยแบบดูหรือว่าเคยเห็นอะปกติแล้วอะอันนี้กิ๊กยึดมาจากพวก sourdough หรือว่าอย่างอื่นนะ
ครับ
เขามีมีตัวเขาเรียกสารตั้งต้นเหรอคะเขาเรียกอะไรนะหัวเชื้ออะ starter อืม
ใช่ starter แหละหัวเชื้ออืมได้หมดเลย
เขาจะผสมแค่แบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปผสมกับแป้ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาตี
ใช่
อืม
แต่ว่าของคุณยูอ่ะใช้ starter ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เรารู้สึกว่าเราอยากให้แป้งมันค่อนข้างย่อยง่ายแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะ
อืม ไม่น่าล่ะ คุณลุงเจ็ดสิบแปดสิบคุณอาถึงได้มานั่งเอิร์กอาร์ค
ใช่
เออ
ใช่ใช่ผู้ใหญ่ผมเห็นนะแบบบางคนแบบทานคนเดียวห้าชิ้นอะไรเงี้ย
เพราะแบบ
โอ้
ใช่ไหม
แล้วก็แบบเนี่ยเสียดายฟันไม่ดีถ้าฟันดีนะหมดแล้วเนี่ย
หมดถาดใช่ไหมเออ
แต่จะบอกว่ามีพิซซ่าแล้วก็มีสลัดมีของกินเล่นอีกนะแบบโหโหดมากเลย
อืม เออก็แต่มันนุ่มจริงเนาะ
เพราะว่าคุณ
กินง่ายมาก
จริง
เพิ่งทำฟันมายัง <chuckles> กัดได้สบาย
แล้วก็เดี๋ยวพอเราทานทานไปครับเราจะรู้สึกว่าบางทีเรารู้สึกอิ่มนะแต่ไม่อืดมันสามารถมันทำให้เราเหมือน
อือฮึ อืม
appetize ตลอดเวลาเหมือนเรากิน sourdough ครับ ไอ้ขนมปังตรงกลางที่มันมีความแบบเปรี้ยวๆหน่อยมันทำให้เราเหมือนกระตุ้นอยากอาหารต่อ
อืม อืม อยาก อืมใช่คือขอบด้วยความที่มันอร่อยมากแล้วคุณยูก็พูดว่าแบบมันเหมือน
อืม อืม
sourdough ฉันก็เลยเอาน้ำมันมะกอกกับ
อืม
balsamic อะมา
เป็นไง
ใช่
แล้วก็ปาดเพื่อลอง
ตัวขอบใช่ไหม
ใช่
ตัว
โอ้
ใช่
ขอบน่า
โห
ใช่
จะแบบ อืม
ใช่
คุณพระ
ใช่แล้ว เมื่อกี้เราคุยกันถึงอันนี้อ่ะ คุณ คุณยูเขาก็หมัก แล้วก็ทำต่ออีก สิบสอง ชั่วโมง เป็น สามสิบหก ชั่วโมง
ใช่อย่างน้อยนะ
อย่าง แล้ว
ไม่มีเร็วกว่านั้น
แล้วการที่แบบหมักนานมันส่งผลต่อความอร่อยไหมคะ
ผมว่า นานไม่นานมันขึ้นอยู่กับกระบวนการทั้งหมดทั้ง process ผมว่าพิซซ่าหรือการหมักอะไรพวกเนี้ยกระบวนการมันคือมันต้องดูว่าเราตั้งใจดีไซน์ออกมาให้เป็นแบบไหน ซึ่งของผมอะผมลองทดลองดูแล้วว่าเนี่ยถ้าหมักแบบแค่วันเดียวอะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงมันไม่พอ
อืม อืม
เออหรือถ้าหมักเกินกว่านั้นนะครับแป้งเราจะ over ทันที
อืม
อื
อืม
ม
มันอยู่ที่สไตล์แล้วก็ปัจจัยต่างๆอืม
ถูกต้องถูกต้อง ดังนั้นผมว่ามันเรื่องแบบนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกอะ
อือๆ ๆ
อือฮึ
ครับมันขึ้นอยู่ว่าเราชอบแบบไหนมากกว่า
อืม
อืม
แล้วมันมีอีกหนึ่งจุดเด่นฉันที่ฉันรู้สึกนะว่าพิซซ่าสไตล์นาโปลีอ่ะคือมันทิ้งไว้นานแล้วมันยังอร่อยอ่ะ
เออ
อืม
เออมันเป็นเพราะอะไรฮะ
ด้วยความที่มันไม่จำเป็นต้องกรอบอ่ะ
อืม
อืมมันไม่จำเป็นต้องกรอบแล้วจริงๆอ่ะสมมติเอากลับบ้านไปอะครับถ้าคนแบบไม่ซีเรียสก็กินได้เลยแล้วคนซีเรียสหน่อยอะครับก็คือเอาเข้าเตาติ้งอ่ะเตาเตาอบขนมปังอะไรเงี้ยครับ
อืม
แบบแค่นิดหน่อยมันก็แบบกลับมาตึงกรอบเหมือนเดิมแต่ก็ยังความนุ่มก็ยังอยู่ใช่
มันทำได้กี่รอบคะแบบนั้นอ่ะ
อืม
จริงๆ ถ้าถามผมเนาะผมแนะนำอ่ะเข้า freeze ไว้ใส่ในแบบคอนเทนเนอร์อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เข้า
อืม
freeze ไว้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาออกมาค่อยๆอุ่นทีละอันก็ได้
อืม
อืมเพราะว่าพวกขนมปัง
อืมๆ
freeze ได้ไม่มีปัญหา
เคยไปอ่านมา เขาบอกว่าพิซซาถ้าจะวัดกันว่าดีไม่ดีอะ
อืม
ครับ
สั่ง
มาการิต้า
มาการิต้า
Margherita
ถูกต้อง
แล้ววัดกันไปเลย
อืม
ถูกต้องเ
อื
อืม
ม
พราะว่าด้วยความที่ต้องบอกว่าอาหารอะไรก็แล้วแต่ยิ่งส่วนประกอบน้อยอ่ะยิ่งยาก
เพราะ
อืม
อืม
ว่าชูเหมือนแบบเน้นวัตถุดิบไปเลย
ใช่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 
อืม ๆ ซึ่งเมื่อกี้ที่กิ๊กกินเข้าไปแล้ว
อืม
ก็คือแบบโอ้โฮ
เขาเรียกอะไรไม่ต้องมี option อ่ะ
อืม
อืม แต่ว่าอันเนี้ยหน้าเนี้ยหวือหวามาก
ขโมยขโมยกิน ขโมยกินด้วย
ฉัน เห็นอยู่
ฉันน่ะเป็นคน
มันคือหน้าอะไรอ่ะ
<laughs> ลุย
ฉันเป็นคนสั่งอันนี้เอง
อันนี้เป็น prosciutto rocket ครับ
Prosciutto Rocket
ใช
อืมแล้วก็มี
่
Tomato Sun-dried ใช่ไหมคะ ข้างบน
ใช่ใช่เป็น sun dried tomato
อืม
แล้วก็เหมือนที่กิ๊กฟังคุณยูพูดอะ ตัวมะเขือเทศอะ ทำไมถึงต้องใช้ San Marzano อะคะ มันแตกต่างจากมะเขือที่อยู่ในส้มตำบ้านเรายังไง?
ต้องบอกงี้ว่ามันมันคือผักผลไม้เนาะชนิดหนึ่ง
อือ ๆ
ซึ่งแต่ละพื้นที่แต่ละพันธุ์น่ะมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนเราสั่งทุเรียนกินอ่ะ
อ๋อ
อืม
มันก็จะมีคาแรกเตอร์ของมันเหรอ?
หมอนทองชะนีเหมือนกันไหมไม่มีทาง
ไม่เหมือนอืม
ใช่ไหมคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม
อืมคราวเนี้ยพิซซ่าครับสิ่งสิ่งที่ผมทำอ่ะก็คือ
อืม
เออผมว่ามะเขือไทยอะครับมันมีความน้ำเยอะ
อา
รสชาติบางนึกออกไหมแต่ว่าซานมาซาโนที่เราใช้อะครับของอิตาลีอะพวกเนี้ยเขาจะเขาจะคัดมาเรียบร้อยแล้วแล้วใส่ในกระป๋องมา
อืม
อืม
หมายความว่าหนึ่งรสชาติ consistent
อืม
เพราะพวกนี้เขาจะมีควค่าค่าความหวานค่า acid อะไรอย่างเงี้ยครับอยู่แล้ว
อืม
นั้นมันคุมได้ง่ายสองคือรสชาติตัวของมะเขือเทศถ้าลองชิมดูครับมันจะมีความแบบสดชื่น
อืม
อืม
เปรี้ยวแบบมะเขือเทศแบบมะเขือ
อา
ใช่
เทศอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
แล้วก็มีความอมหวานบางๆมันไม่เหมือนมะเขือเทศบ้านเราอะมะเขือเทศบ้านเราคือกัดไปแล้วน้ำเยอะๆมีกลิ่นแบบ
ไม่พึงประสงค์
ใช่ไหมมันบอกผมบอกไม่ถูกผมอะไม่ไม่ชอบทานมะเขือเทศไทย
อืมใช่เปิ้ลก็เป็นคนไม่กินมะเขือเทศคนนี้เขาจะเป็นมะเขือเทศ lover
เพราะมันจะรู้สึกแบบ ไม่รู้มันมีความแบบเขียวๆมะเขือเทศอะไรบางอย่างอะผมผมบอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืมใช่ ใช่เปิ้ลว่ามะเขือเทศไทยอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เปิ้ลไม่ชอบกินมะเขือเทศก็ได้
อืม
ใช่ไหมแต่พอมันได้กินมะเขือเทศที่หลากหลายมากขึ้นอ่ะมันทำให้รู้ว่าสายพันธุ์มันมีอีกเยอะอะ ใช่
อือฮึ
มะเขือเทศที่เหนืออร่อยมากบางตัวแบบมีความหวานเหมือนผลไม้ด้วยครับ
เออเออเออ
อืม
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 เป็นไงตัวนี้
อันนั้นรสชาติจะแบบเต็มเต็มเลย
อืม
ใช่เต็มเลยแล้วแต่ชอบ
คือปกติแล้วเวลาเรากินพิซซ่า base อะก็จะเป็น white sauce กับ red sauce
อืม ครับ
อันเนี้ยเหมือนเป็น balsamic ป่ะคะ
ใช่เป็น balsamic
ใช่ไหม
ใช่เป็น
อืม
balsamic ที่แบบเอาไป reduction ด้วย
เหมือนเธอกิน rocket salad
อืม
อืม
แล้วมันมีแป้งมาด้วยอะ
ถูกนั่นนั่นคือดีไซน์ที่เรา
อืม ขอหน่อย
เรียกเหรอ เข้าเฝ้าเหรอ
เราเขียนเรียกก่อน
อยากลองเลยอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ดี
ลองเลย
สมมติว่าคุณกลัวว่ามันจะเลี่ยนอ่ะเวลากินพิซซ่า มี rocket เข้ามา มันเพิ่มความสดชื่นแล้ว balsamic อะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ดีมากเลยอ่ะ
จริงอันนี้เป็นวิธีทานที่ถูกเหมือนกันนะ
อ่าใช่
ก็คือม้วนม้วนเข้า
อืม
เออวิธีทาน
ไม่งั้น
วิธีกินพิซซ่าที่ถูกต้องของที่ที่ร้านแบบ ด้วยความที่แป้งมันปลายมันนิ่มเนาะ
ปลายมันนิ่มอ่ะมันยกไม่ได้อ่ะ
สับเข้าใจ ใช่
มันต้องห่อไป
อืม
จริงอันนี้ก็ถูกถูกถูกต้องเลยเป็นอีกหนึ่งวิธี
เลย เออ
เออใช่
ที่ที่ดี
มัน
ก็
กินแบบ
จะได้อีก
คือม้วน
นี้
texture หนึ่งใช่ปะ
ม้วนไปใช่
ได้แล้วเราก็จะไม่ตัดส่วนขอบทิ้งไปด้วยค่ะ
ใช่แต่ส่วนตัวผมอะจะชอบทานแยกอันนี้มันมันต้องแบบไปพร้อมขอบไง
อ่า
อืม
เออส่วนตัวผมจะแบบชอบพับเป็นสามเหลี่ยมแล้วตวัดตรงปลายที่มันมันไหลอะ
อืม
อืม
เข้าไป
อ่า
มันก็จะไม่ไหล
อืมอร่อยอ่ะ
อืม เป็นไง
อืมซอสดีมาก
อืมคนไทยจะชอบอย่างเงี้ย
จริง อืม
ใช่
เพราะถ้ามันแบบมามาครบ
พุ่ง
อืมอร่อย
อืม
พุ่งมาทุกทางเลย
ค่ะ อืมเธออันนี้คือชิ้นที่สามของฉันแล้วฉันยังรู้สึกว่าไปได้ต่อ
ไปได้ต่ออืม
อืมเหมือนที่คุณคุณยูบอกอะว่ามันนุ่มมันเบา
ที่ร้านคุณอยู่ส่วนตัวชอบกินหน้าอะไรคะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันแต่ถ้าถามว่า everyday เหรอ pepperoni
แล้วที่ร้านตัวไหนจะเป็นตัวแบบตัวเด่นของที่ร้านเลยฮะถ้าลูกค้าคนอื่นมากิน
โอ้ จริงๆต้องบอกว่าเกือบทุกตัวเลยดีกว่า
อืม
ผมอะลูกค้าชอบถามเนาะว่าตัวไหนขายดีผมอะรู้สึกว่าเราอะอยากให้ลูกค้าเลือกในแบบที่เขาชอบ
อืม
มากกว่าแบบที่คนอื่นชอบนั้นผมก็จะบอกเด็กว่าเราจะไม่แนะนำหรือยัดเยียดให้แนะนำตามความชอบมากกว่า
อันนี้ดีอันนี้ดีเลยอ่ะเพราะ
อ่า
อืม
บางทีเราก็แบบไม่ได้ลองอะไรที่เราอยากกินเนาะมันเห็นว่าคนอื่นแบบเอ้ยอันนี้ขายดีแต่เราไม่ได้อยากกินแต่เราก็อยากไปลองที่คนอื่น
ถูก ใช่ใช่ใช่
กินเออแต่อันนี้คำพูดนี้ดีมากเลยค่ะ
ใช่
อืม
เราก็อยากให้หลายๆร้านเอาเทคนิคนี้ไปใช้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันเป็นการแนะนำที่แบบมีชั้นเชิงอ่ะเบิ้ลว่า
ใช่ อืมไม่งั้นในร้านขายดีอะเอาตรงๆสมมตินะผมเป็นผู้ประกอบการผมก็แนะนำตัวที่ผมได้
อืม อืม
margin สูงสุด
อืม
อ๋อ
ก็ได้นี่
อ่ะก็ก็จริง
ใช่ไหมแต่คำถามคือผู้บริโภคอะต้องการเลือกอันนี้จริงๆหรือเปล่า
อืม เปิ้ลอยากถามว่าคุณคุณอยู่มองว่าธุรกิจพิซซ่าตอนเนี้ยมันมันถึงจุดสูงสุดยังหรือว่ายังอืมอืม
ผมว่ายัง ผมเล่าย้อนอย่างนี้เมื่อกี้ที่เราผมบอกอะว่าเมื่อก่อนผมบริหารร้านเบอร์เกอร์หนึ่งเนาะวันแรกที่ผมเปิดร้านเคนนี่อะครับมันเป็นภาพเดียวกับสิบสองปีที่แล้วที่ผมทำร้านเบอร์เกอร์ร้านนั้นสิบสองปีที่แล้วเรากินเบอร์เกอร์ดีๆที่ไหนตัว M ตัว K เท่านั้น
ใช่
อืม
อืมสองแบรนด์นั้นเท่านั้นดีดีหน่อยก็อาจจะเป็น
อืม
king หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อะฮะ
เออ ใช่
อ่าหรือถ้าอยากหรูหราเลยก็เข้าอะไร
อืม
Hard Rock
อ
อะฮะ
ใช่ไหม
า ใช
อาใช่
่ อื ม
Hard Rock หรือไม่ก็โรงแรม
ติด glam ไปเลย
แล้วโรงแรม
ใช่ไหมโรงแรมห้าดาว
อืม
ถ้าเราจะกินเบอร์เกอร์แบบ gourmet ดีๆ
ดีๆ หน่อย
ซึ่งดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เราเชื่อไปแล้วว่าเขาทำดีอะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่
เออเหมือนกัน ซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่อยากพูดว่าสิบปียี่สิบปี เพราะว่าเดี๋ยวนี้cycle มันมันเร็วมากๆ
อืม
แต่ว่าใดๆก็ตามผมเชื่อว่ามันยังมีเรียกว่ามีโอกาสของธุรกิจนี้อีกอีกพักใหญ่เลย
อืม
จริงๆผมค่อนข้าง happy ที่แบบมีคนเขาเรียกอะไร new face เข้ามาทำร้านพิซซ่า
อืม
มีการแข่งขัน
อืม
ผมอยากให้การแข่งขันมันเป็นการแข่งขันที่แฟร์หมายความว่าต่างคนต่างแข่งขันกับตัวเอง แล้วคนที่ได้ผลประโยชน์ที่เยอะที่สุดอะครับ มันคือลูกค้า
อืม
จริงใช่
ใช่ คือยังเคยคิดเลยตอนแรกตรงเนี้ยที่เมื่อกี้บอกว่า
อืม
มันเป็นห้องแถวร้างๆ ผมอยากให้แบบถ้าแบบมีร้านพิซซ่าแบบสิบบล็อกติดกันอะ
อืม
โหโคตรเท่เลย
เออ
เออ
เออเอา
จะไม่กลัวแย่งลูกค้ากันเหรอคะ?
ไม่กลัวเลย ผมว่าดีครับอีกเผลอๆลูกค้า traffic ที่มีครับมันเยอะกว่าทุกวันนี้ด้วยซ้ำ
อื
อา ก็จริงนะ
ม ๆ ๆ
เพราะในเชิงโปรโมทสมมติเนี่ย อันเนี้ยในในฐานะเป็น media แบบ
ค่ะ
อืม
แบบโหพิซซ่า street ในอารี
เออ
โคตรเท่
ใช่ เหมือนเวลาเราแบบอยากกินลูกชิ้นปลา เราก็คงเดินไปเยาวราช
ใช่
เออ โคตรเท่แบบเนี่ยมาเดินในอารีแล้วแบบมีร้านพิซซ่าแบบ
อืมแต่นี่
ให้เลือกเลยอา
อร่อยอร่อยสิบร้านเรียงกันโห
อา
เท่นะใช่
โคตรเท่เลยผมว่าแล้วผมเชื่อนะ ร้านเต็มทุกร้าน
อืม
อืม
เนี่ยถ้าเรา
จริง
อาทิตย์ที่ลอืม
base จากการที่เราแข่งกับตัวเองนะ
อือฮึ
อืม
ทำของตัวเองให้ดี ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดคือลูกค้า
อาทิตย์ที่แล้วมากินร้านนี้ เอ๊ย อาทิตย์หน้าไปลองร้านข้าง
ถูกถูก
ใช่
ไม่ว่าธุรกิจใดๆก็ตามอะไรเงี้ยครับมันก็จริงใจกับผู้บริโภค
อืม
ๆอืม
อืมจริงใจกับตัวเอง จริงใจกับพนักงานอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
ผมว่าดีดีดีสุด
เออเหมือนคุณยูไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งเนาะ เหมือนมันเป็นแบบเพื่อนร่วมธุรกิจ แล้วผลักดันให้มันไปให้ไกลขึ้น
ถูก ถูก ถูก
อืม
สมมติว่าอันเนี้ยผมถามว่าสมมติเนี้ยอายาแล้วกัน
อือฮึ
มีช่องของตัวเองที่ดังมาก แล้วมีอยู่คนเดียวอะรู้สึกว่าตลาดนี้มันจะกลับเลย
มันไม่สนุกไหม
อืม
มันดูไม่มี
ถูกไหม
ใช่
ไม่มีคนมาเล่นกับเรา หรือว่าอะไรเนาะ
ใช่
อืม
เนาะ
เห็นไหม
ใช่
ผมว่าความรู้สึกเดียวกัน
เออก็จริง
อืม
เราก็คงอยากเห็นเพื่อนเราที่ทำเพจต่างๆอุ้ยแบบ
อืม
อันนั้นมีอันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนึกออก
อืม
เออ
ไหมมันมันผมว่ามันมันสนุกกว่า
อืม
แต่เราก็คงไม่แบบไปเล่นใต้เข็มขัดกับเพจอื่นก็เป็นเหมือนเพื่อนเพื่อนกันอะไรเงี้ยผมว่า
อา
ใช่
อืม
เวในการทำธุรกิจก็ก็คล้ายกัน
อือฮึ
อือฮึ
ๆอืม
ผมว่าส่วนตัวนะผมว่ามัน
อืม
long run กันได้ทั้งตลาด ด้วยความที่ culture food culture ของบ้านอาหารบ้านเราครับ มันแข็งแรงมากๆ มันทำให้เราไม่จำเป็นไปเรียนรู้
อืม
food culture ของชาติอื่น
อะฮะ
งั้นผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะอาหารเครื่องดื่มอะไรเงี้ยครับ อย่างแรกคืออยากให้ลองเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับมัน อย่างเนี้ยที่ที่ผมกินคอมบูชาเมื่อห้าปีที่แล้วคนกินก็แบบอะไรวะน้ำปลาเชงอะไรเงี้ย
อา ปะแล่ม ๆ อะอืม
เออทุกวันนี้ดูดิที่ไหนก็มีผมว่าเปิดใจพิซซ่าบนโลกใบนี้มันไม่ใช่แค่มีนิวยอร์กกับนาโปลีด้วยซ้ำอ่ะ
อืม
อืม
มันมีทั้งดีทรอยต์มีทั้งชิคาโกมีทั้งอะไรโหเป็นเป็นร้อยชนิดนะครับ
อา
อืม
เลือกในแบบที่ตัวเองชอบดีกว่าผม
อืมอุ๊ย
อา ใ
ว่า
ใช่จริง
ช่ ถูกต้อง
อืม
เออ
ฉันอะนะเมื่อก่อนอะมันก็จะกินพิซซ่า chain ใช่ไหมแต่พอมารู้จักพิซซ่าสไตล์เนี้ยมันแตกต่างแล้วก็รู้สึกว่าชอบแบบนี้มากกว่าด้วย
อืม แต่มันก็อาจจะมีบางวันนะที่เรารู้สึกโหยหาว่าแบบ เฮ้ย เราอยากกินอันนั้นน่ะ
อ่า
สารภาพเลยเมื่อกี้ที่เฉลยไปแล้ว
อืม
อ่าฮะ
อืม
ผมเพิ่งสั่งมากินเมื่อสองวันที่แล้ว
<laughs>
สั่งมาสองถาดกินกันสามคน
ไฮไลต์ด้วยคำว่า
เออ
สอง ถาด
ใช่สองถาด
สองทางสามคน
อืม
สองถาดสามคนแล้วก็ระหว่างกินก็คือต่างคนต่างกิน
อืม
อืม
แล้วก็พูดในใจกับตัวเองว่าอืมอร่อยว่ะ
อืม
เออ เนาะ บางทีมันก็คิดถึงสิ่งที่คุณ
ใช่
ใช
ยูพูดอะว่า มันคือคอมฟอร์ต
่ใช่ใช่มัน comfort มันแบบ
รสชาติที่เราคุ้นเคย
ใช่ ดังนั้น
อืม
บางทีชีวิตเราไม่ต้องติดแกรมตลอดเวลาเราไม่ต้องไปกินแบบโอมากาเสะตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหม
อาใช่
เราไม่ต้องแบบไม่รู้ว่าไม่ต้องกินร้านหรูตลอดเวลาก็ได้อะไรเงี้ยอืม
อืม อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้สึกเลยนะว่า คนน่ะมักจะตีตราแบบอาหารพวกเนี้ยว่าเป็นแบบจังก์ฟูดฟาสต์
อืม
ใช่ใช่
ฟูด คือพอลองมากินอันเนี้ย รู้เลยว่ามันแบบมันเปลี่ยนอะ
อืม
ต้องบอกงี้ว่ามันไม่ healthy หรอก
อืม
ของอร่อยมักไม่ healthy <laughs> ของของที่
ใช่ ใช่ จริงอืม
healthy มันมักจะไม่อร่อย
ถูกต้อง
อ่าถูกต้อง
อืม
ดังนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเป็น fat kid เรียบร้อยแล้วเราอยากเขาเรียกอะไร
อืม
low carb อ่ะผม
อืม
อืม
ว่าก็เลือก low carb ที่ดี
ใช่
อืม
ไหน ๆ จะ burn แคลอรีแล้ว จะเอาแคลอรีเข้าร่างกายแล้วอะ
ใช่ ถูกต้อง
ก็เลือกที่มันอร่อยแล้ว
อร่อย
ใช่
มันดีด้วย
ไปเลยอืม
ใช่มันอาจจะไม่ได้สุขภาพดีหรอกแต่ว่ามันก็ดีกว่าแบบ processed food อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่า
อืมใช่ ใช่ถูกต้อง
เหมือนแบบเอาตรงๆคือแบบขนมปังที่มันออกมาจากโรงงานตามที่เรากินกันทุกวันเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
การที่มันผ่านกระบวนการแบบนั้นน่ะหมักก็ไม่รู้ว่าหมักแบบไหนอะไรเงี้ยอืม
อืม
ภาพง่าย ๆ อะ สารกันบูด
ใช่
อ่า
เนี่ยทำสดๆ
ใช่
แล้วก็
อ่า
Kenny ตอนนี้มีกี่สาขาคะ?
ตอนนี้มีสองสาขาครับก็ที่นี่ที่อารีเนาะพหลโยธินซอยห้าแล้วก็ที่สุขุมวิทสามสิบเอ็ดซอยสวัสดีก็ทั้งสองสาขาก็เปิดสิบโมงตีสาม
อือฮึ อืม อืม
โห
ว้าว
ปีปีที่สามเลยเหรอ
อันนี้ไม่รู้หรอ
ไม่รู้
ไม่รู้นึกว่าแบบสองทุ่มสามทุ่ม
ตีสาม
ตีสาม
ใช่
มีคนมากินไหม?
โอ้
มี
เหรอ?
ใช่
แข่งกับบุฟเฟ่ชาบูร้านดัง
อ๋อเออ
ใช่ไหม
จริงไม่ได้คิดอย่างนั้น
<laughs>
เออ
อืม
พื้นฐานมันแค่พอมันเป็น neighborhood อะครับเรารู้สึกว่าเพื่อนเราอะไม่ได้มีแค่พนักงานออฟฟิศทำงานอย่างเราเนี่ย
อา หิวดึก
อืมหิวดึกทำไงอะ
อืม
อืม
เป็นนักดนตรีอย่างเงี้ย
อืม
เออ
คำถามคือคนกลุ่มเนี้ยครับที่เป็นเพื่อนเราถ้าเขากินดีสุดคืออะไรถูกและดี
อ่ะก็จริง
ใช่ เออ
เออ
เออใช่
ถูกป่ะผมก็กินตอนนั้นแบบไม่รู้จะกินอะไรแบบดึกๆเอาถูกและดีแล้วกันซึ่งทำไมมันไม่ไม่ใช่ว่าถูกและดีไม่ดีนะดีเลยแหละแต่คำถามคือทำไมเราไม่มีร้านอาหารแบบเนี้ยที่คนออฟฟิศเขาแบบสามารถมา
อือ
hang out หลังเลิกงานได้
อาๆ
เออ
แล้วทำไมคนอย่างพวกเราอ่ะไม่สามารถ hang out หลังเลิกงานได้วะ
เอออืม
เออ
ถูกไหม
ถูกต้อง
เออผมว่าเนี่ยแหละความรู้สึกเดียวกันดังนั้นก็เลยก็เลยอยากทำร้านให้มัน comfort ที่สุดเป็น neighborhood ที่น่ารักที่สุดสำหรับทุกคน
อื
อื
ม
ใช่ก็ลองแวะมาทานก็ได้ที่เคนนี่ทั้งสองสาขาเลย
ใช่
เนาะวันนี้พวกเราแบบต้องขอบคุณคุณยูมากๆได้ทั้งความรู้ได้ทั้งกินของอร่อยเนาะใ
ยินดีมากๆ
ใช่
ช่หวังว่าใครที่ได้ฟังแล้วเราจะลองมากินพิซซ่าสไตล์นี้ดูอาจจะติดใจเหมือนพวกเรา
ผิด
<laughs>
ถ้าดู อี พี นี้จบแล้วไม่กดสั่งนี่ผิดปกติแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
ผิดปกติ ลองดูค่ะอืม
อ่าใช่วันนี้ก็ฝากพวกเราไว้เหมือนเดิม Everyday Thursday วันนี้ไปก่อนเนาะ
อือหือ
อ่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
อ่าค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดี
บ
ขอบคุณคุณยู
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับดีใจที่มา
ขอบคุณนะคะพี่ยูขอบคุณมากเลย